หัวหน้าพรรคผมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ต้องพูดถึงเพราะเป็นหัวหน้าพรรค แม้จะมีโรงทานเลี้ยงข้าวชาวบ้านมา9 ปีเต็มๆแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเห็นว่าโควิดเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนประชาชนอดอยากก็เลยเอาเงินเดือนบวกค่าเบี้ยประชุมสภาทั้งหมดที่แยกอยู่คนละบัญชีเนี่ยต่างหากเนี่ย รวมๆแล้วล้านกว่าบาท เอาไปแจกชาวบ้านหมด แจกคนละ500 500แจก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 จนหมด แจกหมดคนยังเยอะเลยท่านประธานดูเป็นแถวยาวเหยียดเลย เงินไม่พอลดเหลือ300สุดท้ายดูถ้าจะไม่ไหวโอ้มันยาว ถ้าแบ่งปันกันทั่วๆความสุขก็เหลือคนละ100ท่านประธานครับแถวนี้ยาวเหยียดไปไกลนั่นแจกทุกวันเอาไปแจกทุกวัน ตามรูปที่ท่านประธานเห็นนะครับ ท่านเสรีก็มีเงินแค่ล้านกว่าบาทแจก500แต่รัฐบาลมีงบประมาณ3 ล้านล้าน แจก 1,000 1,000 นี่ใช้ได้กี่วันท่านประธานไม่กี่วันก็หมด เงินมากเงินน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็ช่วยเท่าที่เราทำได้แต่สุดท้ายเรื่องเศร้า อย่างยิ่ง ภาพคนตายริมถนนเกลื่อน ศพแล้วศพเล่า ตายกันเป็นใบไม้ร่วง โดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าคนสูงอายุ ในกรุงเทพนี่แหละ เพราะอะไร เพราะไม่ได้รับวัคซีน ท่านประธานครับนี่คือหายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของครอบครัวผู้สูญเสีย ผม หรือท่านสมาชิก ก็เพียงโชคดีกว่าเพราะ เราได้รับวัคซีน แต่คนจำนวนมากมายวันนั้นยังไม่ได้รับวัคซีนครับท่านประธานขอภาพ13ครับ จากต้มยำกุ้งสู่ต้มกบในกะลา ท่านประธานครับนี่คืออัตราการฆ่าตัวตาย ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งซ้ายมือเนี่ย ที่เห็นสูงๆขึ้นไป มีคนฆ่าตัวตาย 8.59 คนต่อประชากร 100,000 คนปี 40 เรามีประชากร 60 ล้านคน เท่าไหร่ท่านประธานไม่ต้องคูณไม่ต้องคิดเสียเวลา ผมคิดมาให้ท่านประธานแล้วคนฆ่าตัวตาย 5,154 คน เรามาดูทางขวามือบ้างตามรูปปี 63 แค่ครึ่งปีนะครับ แค่เดือนมิถุนายนโควิดระบาดเพียงแค่4 เดือนเรามีคนฆ่าตัวตาย 7.37 คนต่อประชากร 100,000 คน ปี 63 เรามีประชากร 69.8 ล้านคน เป็นเท่าไหร่ท่านประธานไม่ต้องคิดผมคิดให้ท่านประธานเดี๋ยวท่านประธานจะปวดหัว ครึ่งปี 63 มีคนฆ่าตัวตาย 5,144 คน ท่านประธานครับแค่4 เดือนก็มีคนฆ่าตัวตายเทียบเท่าครั้ง ต้มยำกุ้งแล้ว ส่วนหลังจากนั้นรายงานไม่ออกมาแล้วไม่ออกมาเพิ่มเติมออกมาโดนเฉ่ง ไม่มี ถ้ามีผมเชื่อว่าต้องมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัว ท่านประธานครับ วิกฤตโควิดที่ผ่านมาเปรียบได้เหมือนกับต้มกบในกะลา กบที่เคยอยู่แต่ในกะลาดีใจดีใจ ได้ลงไปในหม้อน้ำเย็นมีความสุขความสุขว่ายน้ำสนุกสนาน แต่พอน้ำเดือดตายกันเป็นเบื่อท่านประธานตายกันเป็นเบื่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เลิกเป็นกบในกะลาได้แล้วตื่นได้แล้วคนไทย ท่านประธานครับผมขอจบเพียงเท่านี้สั้นๆส่วน ทำได้ไม่ได้ตามคำแถลงนโยบายนี้ก็ประชาชนไปคิดเอาเองกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ